ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอ้าวตอนเย็นๆนะลงให้ลงให้ เอฟ ซี บอกว่า อยากจะขอดูหมากล้อมน้อยอีกทีมันเป็นยังไงนะฮะอ้าวได้ครับผม ทำให้ดูเลยนะฮะ หมากล้อมน้อยหมากล้อมน้อย นะฮะ อ่ะดูเทียบกันไปด้วยนะแปดหนึ่งสองห้า หนึ่งเก้าเลขล่างที่สี่เจ็ดนะฮะ กับหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกเก้า เลขล่างที่ ห้าแปดใช่ไหม ห้าแปดห้าแปด อ่ะวิธีทำหมากล้อมน้อยนะให้บวก สามที่หลักหน่วยซะก่อน ตัวนี้นะ สามบวกเก้าก็เป็นสองนะสองกับสามมาตัว หกเก้าหรือเก้าหกเอาเก้าหกเก้าหกเขียนผิดเก้าหกนะฮะ หนึ่งเก้าหก สามบวกหกเท่ากับ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกสามบวกหก หกบวกสามเท่ากับเป็นเก้านะฮะ เก้ากับศูนย์นะวิ่งที่เก้ากับศูนย์ เราต้องบวกก่อนนะได้ได้เก้ากับศูนย์มาแล้วเนี่ยถึงจะ ถึงจะมา ตั้งนะฮะตัวนี้เหมือนกันเก้า บวกสามมาได้สองกับสามนะวิ่งที่สองกับสาม นะเอาตัวนี้มาตั้งนะตั้งยังไงเอาดูพร้อมกันไปเลยนะ ตั้งที่หลักเก้านะครับเอาตัวนี้มาตั้งนะฮะ ตั้งก็ได้เก้าศูนย์หนึ่ง สอง ตั้งลงมาอย่างนี้นะ อ่าสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ขีดเส้นอย่างนี้ขีดอย่างนี้ ขีดมาอย่างนี้อ่านี่เป็นโครงสร้างนะจบแล้ว ตัวที่เราจะเป็นหลักสิบนะเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่นี่เก้าศูนย์นี่ กับหนึ่งสองนี่นี่เก้าศูนย์ฝั่งนี้ก็มีนี่นี่เก้าศูนย์นี่ หนึ่งสองนี่อ่าหลักสิบนะ อ่ะเราก็จับเลขนะ หลักเก้าข้างบนนะห้องบนเอาห้องนี้ก่อนนะ ห้องที่หนึ่ง นี่ห้องที่สองนะ ห้องที่หนึ่งเราจับได้นะมีเก้า เก้าสามเก้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ห้องที่สองนะฮะ เก้ากลับมาทางนี้นะ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าหก ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกนะฮะ เรากลับมาฝั่งนี้นะก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองเก้า ห้าเก้าหกเก้า ห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์นะ เข้าที่หนึ่งเก้านะฮะ เอฟ ซี ที่ ดูเข้ามาใหม่อาจจะดูไม่ทันนะก็ตามได้นะอ่ะ ตัวนี้ก็ตั้งที่หลักสองแล้วครับ เก้าบวกสามเป็น สามนี่เป็นตัวคงที่นะมาบวกสอง บวกบวกบวกกับเก้าก็ได้สองสามนะ สามบวกเก้าเป็นสิบสองกับสองสามนะ เดินไปตัวหนึ่งนะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามห้าพอ เราก็ขีดเส้นปั๊บปั๊บนะ นี่หลักสิบสองสามสี่ห้านะอ่าสองสามมีฝั่งนี้ด้วย เราจะประกบนะอ่าห้องที่แรกนะ ได้สองหก สองเจ็ดนี่นี่สองหกสองเจ็ด สองศูนย์สองหนึ่ง สามหกสามเจ็ดสามศูนย์สามหนึ่ง อ่าฝั่งนี้นะสองสามมาฝั่งนี้นะห้องห้องที่สองนะ ก็จะได้ สองสี่สองห้า สองแปดสองเก้า สามสี่สามห้า สามแปดสามเก้านะฮะ อ่ะไม่กลับให้นะครับกลับเอง ได้เลขสี่สี่สิบหกชุดนะ อ่าถ้าสองมาวงกลมหลักสองเลยมีนี่นี่แถวนี้ก็หมดแถวนี้ก็หมดเลยสองนะ อ่าถ้าสองสามสี่ห้าถ้าสมมติว่าสองสามสี่ห้าเนี่ยมันเข้าหลักสิบนะ มันก็คงจะอยู่ประมาณนี้นะ เออสองสี่เห็นไหม อ่าสองสองสี่สี่สอง ห้าสองสองห้า สามแปดนี่นี่สามแปดนะฮะ สองหก นะวงให้สี่ตัวครับ ในชุดหมากล้อมน้อยนะครับผม อ่าวันที่เท่าไหร่ หนึ่งกพหกหกนะฮะ รอตัดสินนะรอผลนะครับผม รอผลกันนะ หนึ่งกพหกหก จะมาตามนี้ไหมนะ อ่าใครตัดได้ก็ตัดลองดูนะครับผม สิบหกชุดนะฮะแต่ เอฟ ซี คงจะชอบ น้อยๆนะน้อยกว่านี้นะจะวงกลมให้ก็มีสองสี่ สองห้า สองหก สามห้า สามแปด สามเก้า ในชุดเด่นนะเอาหกชุด อ่ะไปแล้ว มืดค่ำแล้วอำลาพาจากเท่านี้นะฮะ ค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับอ้าวใครต้องการคลิปไหนก็เม้นมานะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ชม อันเก่าๆก็มีอันใหม่ๆก็มี เยอะแยะ นะฮะ ทำไมสูตรมันเยอะแยะเพราะมันวนไปวนมาอยู่ที่เดิมนี่แหละมันไม่ได้หายไปไหนนะ เพราะว่าตัวเลขมีแค่สิบตัวนะมันวนขึ้นวนลงไปตามกระแส ตัวเลขของแต่ละวันนะครับผม ตามกระแสของดวงดาวเนี่ยมันสลับกันมันตีโกนกัน ไปมุมไหนมุมไหนก็ว่าไปตามนั้นตามวันเวลาของมันวันวอเวลานอ ฉะนั้นการโคจรของตัวเลขเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงดาวด้วยนะฮะ ที่มันทำมุมกันนะครับผม แล้วก็การหมุนโคจรดวงดาวเนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับไหนอีกมันก็ไปขึ้นอยู่กับ พลังในตัวดวงดาวดวงดาวก็คือพลังแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ ที่มีที่มันกระทำต่อกันนะฮะ แต่สำหรับมนุษย์เราแล้วเราก็ใช้ตัวเลขนี่แหละมาแทนการ แทนจำนวนแทนสสารแทนปริมาณแทนระยะทาง แทนแม้กระทั่งว่า แทนตัวเลขรหัสตัวอักษรหรือ แทน รายชื่อผู้คนนะฮะ อย่างเช่นบัตรประชาชนเราก็ใช้ตัวเลขแทนนะฮะ ตัวเลขมันจะรันวิ่ง นะครับนี่คืออิทธิพลของตัวเลขนะฮะ มันก็มีความหมายมีอิทธิพลไปครอบคลุมหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม แม้แต่วงการ หวยเบอร์ฉลากพวกนี้ก็ใช้ตัวเลขมา เป็นตัว อ่าเป็นตัว หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะฮะ ซึ่งมันเดินเดินไปแล้วก็วนรอบมาที่เดิมได้ นะครับ ฉะนั้นแนวทางปู่เยี่ยมทำก็อาศัยว่าประวัติศาสตร์เดินทางซ้ำรอยเสมอ อ่าก็ถือเอาตัวเลขเนี่ย คล้ายๆกับประวัติศาสตร์นะมันจะเดินทางซ้ำรอยเสมอนะฮะ ซ้ำรอยซ้ำรอยไม่ทราบไม่ไม่รู้ว่ามันเกิด กี่ยุคกี่สมัยมันก็คล้ายๆ การเดินทางของประวัติศาสตร์ อ่ะมืดค่ำแล้วอำลาพาจากเท่านี้กับหมากล้อมน้อยขอบคุณ เอฟ ซี ที่ขอมานะทำให้ชมนะครับผม ปู่เยี่ยมไปแล้ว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 